คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ ยู ที ไนน์ Win สาวถ้ำขย้ำใจ จัดไปวัยรุ่น เบาก่อนแล้วกัน สี่พัน แล้วกันค่อยได้ห้าไม้ ตอนเล่นในมือถือนะมันแตกดีจังเลยนะ ไม่ใช่เล่นในมือถือแตกดีหมายถึงว่า ตอนที่ไม่อัดคลิปอะแตกแตกอยู่นะ <laughs> แต่พอจะอัดคลิปให้ดู ชอบเกลือ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเล่นในมือถือทุกครั้งจะแตกทุกครั้งนะครับ ก็โดนเป็นเรื่องปกติอะอืม แตกบ้างโดนบ้างก็ว่ากันไป เจ สาม เอ หนึ่ง ชมพูสอง แตกโชว์หน่อย อะเฮือ อะเฮือ สี่พันได้มาเจ็ดหกศูนย์ ความน่ารักของเธอช่างเย้ายวน โบะเข้าไป เจ สอง ครับ เค เถอะเต็มกราฟ เออเขียว เอ หนึ่ง มันน่าจะไหลนะ เขียว สิบสาม ดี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  นั่นแหละมา สองพันสี่ คิวสามเขียวต่อแบบนี้แหละจำสิบคิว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 ต่อสิบต่อครับผม เค หนึ่ง มา เค หนึ่ง ได้ไหม อืมรู้เรื่องนะ ในใส่ไม้ละหมื่นว่ะเสียดาย ใครนินทาวะ รอบสุดท้ายครับ เฮ้ยอาจจะยังไม่ท้ายสุดก็ได้นะ มันเลยไปแล้วหนึ่งตัว เลยไปสองตัวแล้ว จอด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 ไม่มีครับอืมเสียดาย ตอนนี้บวกมาสี่พันขึ้นไป ไม้สองหมื่นก็ใส่มาแล้วเจ๊ง ไม่เป็นท่า เค หนึ่ง โอ้ยช่องแปดสิบแปดช่องเออไหลครับวายแถวสามหน่อย ทองไม่ลงแถวสามวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่ ลูกพี่ครับ ลูกพี่ค่อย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 คุยกันเค เจแน่นๆไว้ สิบเขียวหนึ่งดี เขียวหนึ่ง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 เขียวเขียวเขียว เคสักตัว เออ เออไหลชมพูวาย ไอเออได้ชมพู อึ๊บ พอละพอใจครับบวกหมื่นหนึ่งไม่ถึงหรอกก็เกือบหมื่นอ่ะ มันดีกว่าที่คิดแล้วกัน มันดีต่อหัวใจ กดซีที เงียบกริบ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย